ยังว้าวกันไม่หายอยู่หลายประเด็นสำหรับพิธีเปิดโอลิมปิกปารีส 2024 โดยอีกหนึ่งประเด็นที่ว้าวมาก คือกระถางคบเพลิงที่เป็นบอลลูนลอยล่องอยู่กลางอากาศตลอดการแข่งขัน ล่าสุดถูกเปิดเผยออกมาแล้วว่าเป็นไฟจากความสว่างของหลอดไฟ LED 100% พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปารีส 2024 สร้างความว้าวในหลาย ๆ เรื่อง หนึ่งในนั้นคือกระถางคบเพลิงที่เป็นบอลลูนที่ขึ้นไปลอยล่องในอากาศตลอดการแข่งขัน ล่าสุดได้รับการเปิดเผยออกมาแล้วว่า แสงคบเพลิงที่เห็นอยู่ข้างบนนั้นไม่ใช่ไฟจริง แต่เป็นแสงจากไฟฟ้า 100% จากหลอดไฟ LED จำนวน 40 หลอด ส่วนควันที่พวยพุ่งออกมาก็คือละอองน้ำที่ปลอดภัยจนสามารถสัมผัสได้ซึ่งเข้ากับคอนเซปต์ผู้จัดการแข่งขันที่ต้องการนำเสนอการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดเท่าที่เคยมีมา โดยแทนที่กระถางคบเพลิงแบบเดิมที่มักใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลมาเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกน้อยกว่า หลังคบเพลิงถูกจุด วงแหวนแห่งไฟได้ขับเคลื่อนบอลลูนขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือกรุงปารีสเพื่อยกย่องพี่น้องโจเซฟและชาร์กมงโกฟิเยผู้บุกเบิกบอลลูนลมร้อนชาวฝรั่งเศสที่พาบอลลูนขึ้นสู่ท้องฟ้าในตำแหน่งเดียวกันเมื่อปี 2326 ไฟปลอมนี้จะอยู่ไปจนสิ้นสุดการแข่งขัน โดยบอลลูนจะอยู่ที่สวนสาธารณะตุยเลรี สวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดของกรุงปารีสในช่วงกลางวัน และถูกขึ้นส่งเหนือพื้นดินราว 30 เมตรในช่วงกลางคืน มาทิวเลออาเนอร์ นักออกแบบชาวฝรั่งเศส ได้พัฒนาบอลลูนที่สามารถนำวงแหวนแห่งไฟขึ้นไปบนท้องฟ้า เขาบอกว่ากระถางคบเพลิงนี้แสดงถึงจิตวิญญาณที่อยากมอบให้โอลิมปิกและพาราลิมปิก โดยรวมแสงสว่างและความมหัศจรรย์เป็นหนึ่งเดียว เป็นดวงประทีปตอนกลางคืน และเป็นดวงอาทิตย์ที่ไม่เกินเอื้อมในตอนกลางวัน ไฟที่ลุกโชนทำให้เกิดแสงสว่างและไอน้ำที่พวยพุ่งเปรียบได้กับโอเอซิสอันเย็นสบายใจกลางฤดูร้อน